ครับเด็กๆมาต่อกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะเล่าให้เด็กๆฟังในเรื่องของ แนวคิดต่างๆนะครับ ซึ่ง สนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วก็นำไปสู่การตั้ง ทฤษฎีธรณีแปรสัณฐานนะครับ หรือว่าเทคโทนิกนะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมเกริ่นก่อนนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้ เล่าให้เด็กๆฟังว่าก่อนที่จะมี ทฤษฎีธรณีแปรสัณฐานนะครับ มีทฤษฎีอื่นขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งก็คือทฤษฎี แอ่งธรณีแอ่นตัวนะครับ ซึ่ง ทฤษฎีนั้นนะครับ ก็เป็นทฤษฎีที่พยายามที่จะอธิบายการกระจายตัวของหินชนิดต่างๆ บนพื้นโลกนะครับ แล้วก็ภูมิประเทศที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ธรณีแอ่นตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยได้รับความ ไม่สามารถตอบปัญหาต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆ ได้นะครับ นอกจาก บริเวณเทือกเขาแอปปาลาเชียนนะครับ ในเวลาถัดมานะครับ แนวคิดนะครับ ทั้งหมด 3 แนวคิดนะครับ ก็เริ่มทยอยถูกนำเสนอแล้วก็เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ท้ายที่สุดนะครับ 3 แนวคิดนี้นะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ก่อตั้งขึ้นเป็นทฤษฎีธรณีแปรสัณฐานนะครับ หรือว่าเทคโทนิกซึ่งเป็นทฤษฎีที่ว่าด้วย การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะครับ เป็นหลักนะครับ ทีนี้เรามาดู แนวคิดแรกก่อนนะครับ ในช่วงที่ ทฤษฎีธรณีแอ่นตัวเริ่ม คลางแคลงสงสัยนะครับ มีแนวคิดอยู่แนวคิดหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งแนวคิดนั้นเรียกว่าแนวคิดทวีปเคลื่อนนะครับ หรือว่า Continental Drift นะครับ ซึ่งนำเสนอโดย ผู้ชายที่ชื่ออัลเฟรด เวกเนอร์นะครับ ชายชาวเยอรมันนะครับ ในปี 2455 นะครับ โดยเขานะครับนำเสนอแนวคิดที่ว่าเมื่อประมาณ 200 ล้านปีที่ผ่านมานะครับทวีปต่างๆที่เราเห็นกระจายตัวกันอยู่ตามที่ต่างๆของโลกนั้นนะครับ เคยอยู่ชิดติดกันเป็นแผ่นเดียวกันมาก่อนนะครับ โดยที่เขาตั้งชื่อให้ แผ่นทวีปที่เคยอยู่ชิดติดกันเนี่ยว่ามหาทวีปแพนเจียนะครับ หรือว่าแพนเจีย supercontinent นะครับ ซึ่งหลังจาก 200 ล้านปีนั้นนะครับ มหาทวีปนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนที่ ออกจากกันนะครับ ไปยังที่ต่างๆ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันที่เราเห็น เป็น 7-8 ทวีปอย่างที่เราเห็นในโลกปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ในส่วนของมหาทวีปแพนเจียหรือว่าแพนเจีย supercontinent นะครับ อัลเฟรด เวกเนอร์ได้แบ่ง ส่วนของมหาทวีปแพนเจียออกเป็น 2 ส่วนนะครับ โดยที่ส่วนของ ที่อยู่ทางซีกโลกเหนือนะครับ เรียกว่าลอราเซียนะครับ ส่วนในกรณีของทวีปที่ส่วนใหญ่อยู่ทางซีกโลกใต้นะครับ อัลเฟรด เวกเนอร์ก็ให้ชื่อว่ากอนวานานะครับ โดยที่ ในส่วนของทะเลนะครับ เราก็จะเรียกว่าทะเลทีทิสนะครับ ส่วนในส่วนของมหาสมุทรหรือว่า ocean นะครับ เราก็จะเรียกว่า มหาสมุทรโบราณแพนทาลาซานะครับส่วนทะเลก็จะเรียกว่าทะเลโบราณทีทิสนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่อัลเฟรดเวกเนอร์ นำเสนอว่าเมื่อ200ล้านปีนะครับหน้าตาของโลกทวีปต่างๆของโลกเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าอัลเฟรดเวกเนอร์เนี่ย ใช้หลักฐานอะไรนะครับมาที่จะยืนยันหรือว่า convince คนให้เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นจริงนะครับเวกเนอร์มีหลักฐานอยู่4ชิ้นนะครับหลักๆนะครับที่จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแผ่นทวีปเคยเป็นแผ่นเดียวกันนะครับโดยที่หลักฐานชิ้นแรกนะครับก็คือรูปร่างทวีป ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราตัด เอาแผนที่โลกนะครับมาตัดในส่วนของพื้นมหาสมุทรออกนะครับเหลือแต่ส่วนที่เป็นพื้นทวีปนะครับจะพบว่านะครับ พื้นทวีปส่วนใหญ่เนี่ยรูปร่างของพื้นทวีปส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสามารถต่อกันเกือบแนบสนิทเลยนะครับเหมือนกับจิ๊กซอว์ต่อกันนะครับก็จะมีบางเศษบางส่วนบ้างที่ อาจจะเหลื่อมกันบ้างหรือว่าไม่ต่อกันบ้างอัลเฟรดเวกเนอร์เขาก็จะมีคำอธิบายในรายละเอียดนะครับทีนี้ นอกจากนี้นะครับหลักฐานชิ้นที่2ที่เขาใช้ก็คือชนิดของหินนะครับเขาพบว่านะครับในหลายๆพื้นที่นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ห่างกันเช่นในทวีปอเมริกาใต้กับทวีปแอฟริกานะครับมีหินชนิดเดียวกัน เกิดขึ้นนะครับอยู่คนละฝั่งทวีปเลยในปัจจุบันนะครับแต่ว่าเมื่อนำ รูปร่างของทวีปเนี่ยมาต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์พบว่าหินพวกนั้นนะครับ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับคืออยู่ชิดติดกันนะครับซึ่งเวกเนอร์เชื่อว่าไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญนะครับอีกทั้งนะครับหลักฐานของฟอสซิลนะครับที่ถ้าเอารูปร่างของทวีปมาต่อกันสนิทเหมือนจิ๊กซอว์แล้วนะครับก็จะพบว่าฟอสซิลนั้นนะครับอยู่ในพื้นที่โซนใกล้ๆกันนะครับโดยที่ปัจจุบันเนี้ยห่างกันนะครับซึ่งถ้าไม่มี การเคลื่อนที่ของทวีปจริงๆนะครับแสดงว่านะครับสัตว์พวกนั้นนะครับสามารถว่ายข้ามน้ำมหาสมุทรได้ซึ่งโอกาสก็เป็นไปได้ยากนะครับหรือว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเวกเนอร์จึงเชื่อว่าจริงๆแล้วเขาอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ว่า ในอดีตนั้น เคยอยู่เป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันแต่ว่าในเวลาต่อมาแผ่นดินเหล่านั้นก็เริ่มแยกออกจากกันนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นที่3นะครับนอกจากนั้นนะครับเวกเนอร์ยังพบหลักฐานเกี่ยวกับธารน้ำแข็งนะครับหลักฐานว่า หินเนี่ยในบางพื้นที่นะครับ ถูกครูดจากการเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็งเกิดขึ้นนะครับซึ่ง การกระจายตัวของหินที่พบหลักฐานว่าเคยมีธารน้ำแข็งครูดนั้นอยู่เต็มไปทั่วนะครับพื้น หลายๆทวีปนะครับอย่างเช่นสัญลักษณ์สีขาวตรงนี้นะครับซึ่งในแต่ละพื้นที่นั้นนะครับแน่นอนในปัจจุบันนี้นะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับว่า สามารถเกิดธารน้ำแข็งได้นะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยเราก็พบว่าหินเนี่ย มี รอยครูดถูนะครับหรือว่ารอยที่เกิดจากการที่ธารน้ำแข็งเคลื่อนที่ผ่านนะครับซึ่งก็ยังเหมือนเดิมครับเวกเนอร์ก็ไม่ได้ตั้งใจจะจงใจจะให้ธารน้ำแข็งไปอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าลองตัดพื้นทวีปดูนะครับแล้วเอาทวีปต่างๆเอาตัดพื้นมหาสมุทรดูนะครับแล้วเอาทวีปต่างๆมาต่อกันนะครับไม่ใช่เฉพาะ รูปร่างที่แนบแน่นนะครับชนิดหินก็อยู่ติดกันฟอสซิลก็อยู่ติดกันรวมทั้งนะครับ หลักฐานของธารน้ำแข็งที่ปัจจุบันอยู่ไกลกันนะครับก็มาอยู่รวมกันเป็นกระจุกซึ่งเวกเนอร์ก็บอกว่านี่แหละนะครับ ทวีปต่างๆเคยอยู่ชิดติดกันเมื่อ200ล้านปีก่อนนะครับแต่ว่า กระจายออกไปนะครับซึ่งใน200ล้านปีก่อนนั้นนะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็คือขั้วโลกในอดีตนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐาน ที่บ่งบอกเกี่ยวกับว่าที่ทำให้เวกเนอร์เนี่ยเชื่ออย่าง มากว่า ทวีปต่างๆเคยอยู่ชิดติดกันเมื่อ200ล้านปีที่แล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้อง200ล้านปีด้วยนะครับ หลักฐานต่างๆที่เขาพบนะครับเมื่อนำไปกำหนดอายุนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงอายุในช่วง200ล้านปีนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทวีปต่างๆก็กระจายตัวกันอย่างที่เห็นนะครับ จริงๆแล้วหลักฐานของเวกเนอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ strong มากๆเลยนะครับหมายถึงว่าทุกคนเชื่อหลักฐานของเขานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ มีคำถามเกิดขึ้นว่าคือนักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นนึกภาพไม่ออกนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ทวีปใหญ่ขนาดนั้นนะครับถึงเคลื่อนที่ได้นะครับกลไกของการเคลื่อนที่ของทวีปนั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนปัจจุบันเรารู้แล้วนะครับว่ากลไกการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะครับก็คือ convection current หรือว่ากระแสพาความร้อนนะครับที่สร้าง พื้นมหาสมุทรใหม่บริเวณสันเขากลางมหาสมุทรนะครับแล้วก็ผลักดันให้ทวีปต่างๆแยกออกจากกันอันนี้ปัจจุบันเรารู้แล้วนะครับแต่ณตอนนั้นนะครับไม่มีใครรู้เลยแล้วก็นึกภาพแทบไม่ออกเลยว่ามันเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับเวกเนอร์พยายามที่จะอธิบายว่าการเคลื่อนที่ของทวีปต่างๆนะครับก็น่าจะเกิดจากการหมุนของโลกนี่แหละครับคล้ายๆกับเวลาเรานั่งเครื่องเล่นนะครับในสวนสนุกนะครับที่หมุนไปหมุนมานะครับแล้วก็เกิดแรงเหวี่ยงออกจากกันนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เวกเนอร์พยายามที่จะมาอธิบายก็คือ ทวีปต่างๆนะครับอาจจะลอยในมหาสมุทรนะครับ เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งที่ลอยไปเรื่อยๆนะครับอย่างไร้จุดหมายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ทั้งสองหลักฐาน2แนวคิดที่เวกเนอร์นำเสนอนะครับนักวิทยาศาสตร์ไม่ยอมรับนะครับทำให้ณเวลานั้นนะครับสถานการณ์มันอยู่ตรงที่ทุกคนโอเคกับหลักฐานแต่ ไม่สามารถยอมรับแนวคิดนี้ได้เพราะไม่สามารถอธิบายกลไกการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้เพราะว่าเกินจะจินตนาการที่แผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ๆจะเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับณเวลานั้น ก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะครับกับแนวคิดทวีปเคลื่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเวลาต่อมานะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับชื่อแฮร์รี่เฮสนะครับหรือว่ากัปตันเฮสของเรานี่แหละครับ จริงๆแล้วนะครับแฮร์รี่เฮสเนี่ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับโดยมีความเชี่ยวชาญด้านสมุทรศาสตร์อย่างมากนะครับแต่ในช่วงสงครามโลกนะครับแฮร์รี่เฮสก็เข้าประจำการที่กระทรวงกลาโหม แล้วก็ทำหน้าที่นะครับเป็นอยู่ในเรือนะครับเป็นทหารเรืออยู่ในเรือที่คอยลำเลียงกำลังพลไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆในมหาสมุทรนะครับซึ่งด้วยความเชี่ยวชาญทางด้านสมุทรศาสตร์ของแฮร์รี่เฮสนะครับ กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็เลยให้แฮร์รี่เฮสเนี่ยคอยดูแลเครื่องที่เรียกว่า Echo Sounding นะครับหรือว่าเครื่องที่ ชาวประมงเขาใช้หาปลากันในปัจจุบันนี้แหละครับ คือส่งคลื่นลงไปนะครับแล้วก็สะท้อนพื้นมหาสมุทรขึ้นมาสะท้อน มานะครับกลับมาแล้วก็สามารถคำนวณหาความลึกของท้องมหาสมุทรได้นะครับซึ่งในสมัยนั้นคือเครื่องนี้ก็ถือว่า ทันสมัยมากๆนะครับวัตถุประสงค์หลักนะครับที่ กระทรวงกลาโหมเนี่ยให้แฮร์รี่เฮสดูแลก็เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ สหรัฐ กลัวนะครับเรือดำน้ำแล้วก็ตอร์ปิโดนะครับเพราะฉะนั้นคืออยากให้แฮร์รี่เฮสเนี่ยลองในระหว่างที่ไปส่งกำลังทหารเนี่ยไปยังที่ต่างๆก็ให้แฮร์รี่เฮสลองดูว่าใต้ มหาสมุทรนี้นะครับมีฐานทัพเรือดำน้ำหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่แฝงมานะครับซึ่ง ผลจากการที่แฮร์รี่เฮสเนี่ย วิ่งส่งกำลังพลต่างๆแล้วก็วิ่ง survey ใช้ Echo Sounding นะครับ survey ตามพื้นที่ต่างๆในมหาสมุทรนะครับแฮร์รี่เฮสไม่พบฐานทัพนะครับของเรือดำน้ำนะครับแต่สิ่งที่เขาพบนะครับค่อนข้างจะเปิดโลกมหาสมุทรอย่างมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มหาสมุทรเนี่ยน่าจะเหมือนชามหรือว่าแอ่งกระทะนะครับก็คือยิ่งห่างจากฝั่งไปก็จะยิ่งลึกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลึกจนถึงที่สุดบริเวณกลางมหาสมุทรนะครับแล้วก็ค่อยๆตื้นขึ้นมาอีกนะครับในอีกฝั่งหนึ่ง นะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่แฮร์รี่เฮสเจอนะครับก็คือ Ocean Floor นะครับสามารถทำแผนที่ Ocean Floor หรือว่าพื้นมหาสมุทรใหม่ได้โดยที่พื้นมหาสมุทรไม่เป็นชามอย่างที่คิดนะครับเขาพบภูมิประเทศต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสันเขากลางมหาสมุทรนะครับหรือว่า Mid Oceanic Ridge นะครับหรือว่าโซนรอยแตกนะครับเช่น Fracture Zone นะครับ หรือว่าจะเป็นร่องลึกก้นสมุทรนะครับหรือว่า Deep Sea Trench นะครับแล้วก็ที่ราบทะเลลึก Abyssal Plain รวมทั้งภูเขาไฟลูกโดดนะครับภูเขาไฟใต้ทะเลซึ่งกระจายเป็นหย่อมๆนะครับภูมิประเทศเหล่านี้นะครับทำให้ เป็นการเปิดโลกว่า Ocean Floor เนี่ยไม่ใช่ เหมือนชามแบบปกติ แต่ว่ามีลักษณะภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ แล้วก็หลังจาก จบสงครามนะครับแฮร์รี่เฮสก็นำข้อมูลเนี่ย Ocean Floor เนี่ยมาประมวลผลอีกทีนะครับ โดยเขาพบว่านะครับโดยส่วนใหญ่บริเวณสันเขากลางมหาสมุทรเนี่ยนะครับที่เรียกว่าสันเขากลางมหาสมุทรเนี่ยมันจะเป็นสันนูนขึ้นมานะครับ ถ้าตัดขวางสันเขากลางมหาสมุทรก็จะเหมือนหน้าจั่วของบ้านเรานะครับ ซึ่งในบริเวณนั้นนะครับแฮร์รี่เฮสได้กลับไปนะครับบริเวณแนวสันเขาแล้วก็สำรวจพบว่ามักจะมีกิจกรรมอะไรร้อนๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟนะครับ หรือว่าแมกมาที่ไหลขึ้นมาบริเวณแนวสันกลางนะครับแฮร์รี่เฮสก็เลย ตั้งแนวคิดขึ้นมาเรียกว่าแนวคิดมหาสมุทรแผ่กว้างหรือว่า Seafloor Spreading นะครับ โดยแฮร์รี่เฮสบอกว่าบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรนี่แหละนะครับเป็นแหล่งกำเนิดของแมกมานะครับขึ้นมานะครับแล้วก็แทรกดันไปด้านข้างทั้งซ้ายและขวาของสันเขากลายเป็นพื้นมหาสมุทรใหม่ ค่อยๆขยายกว้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนกลไกที่ทำให้ก่อนหน้านี้นะครับที่2ทวีปเคยอยู่ชิดติดกันนะครับ Ocean Floor เนี่ยก็มาแทรกตรงกลางแล้วก็ค่อยๆขยายขยายขึ้นไปเรื่อยๆทำให้พื้นทวีปที่อยู่2ฝั่งเนี่ยค่อยๆห่างจากกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ Seafloor Spreading นะครับเป็นทฤษฎีที่เป็นแนวคิดที่ช่วยสนับสนุนแนวคิด ทวีปเคลื่อนของ อัลเฟรดเวกเนอร์นะครับว่าทวีปเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ แนวคิด พื้นมหาสมุทรแผ่กว้างนะครับหรือว่า Seafloor Spreading นะครับมาส่วนของแนวคิดที่3นะครับก็คือแนวคิด Y Matthew Morley นะครับซึ่งอาจจะสลับกันไปมาได้ไม่ว่าจะเป็น Matthew Y Morley Morley Y Matthew นะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับเพราะว่า3คำนี้นะครับก็คือชื่อผู้ชาย3คนนะครับที่ทำวิจัย ในเรื่องเดียวกันนะครับ เขาต้องการที่จะพิสูจน์ว่า แนวคิด Seafloor Spreading ของ Harry Hess เนี่ย เป็นจริงหรือเปล่านะครับที่ Harry Hess บอกว่า Ocean Floor เกิดใหม่บริเวณสันเขากลางมหาสมุทรนะครับเพราะว่าถ้าเกิด Ocean Floor เกิดใหม่จริงนะครับแสดงว่าแผ่นเปลือกโลกแนวคิดทวีปเคลื่อนของอัลเฟรดเวกเนอร์ก็เป็นจริงนะครับแสดงว่าทวีปเคลื่อนที่ได้จริงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่มาตลอดมานะครับดังนั้นเขาเลยตัดสินใจนะครับ ล่องเรือตัดขวางสันเขากลางมหาสมุทรนะครับแล้วก็เจาะสำรวจเพื่อเก็บตัวอย่างนะครับสิ่งที่เขาพบก็คือนะครับอย่างที่เห็นนะครับตะกอนที่เขาพบนะครับพบในส่วนของตะกอนที่ปิดทับด้านบนนะครับสีขาวๆนะครับ ในแท่งตัวอย่างนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นหินแข็งนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นหินบะซอลต์นะครับอันดับแรกที่เขาแปลความนะครับก็คือ จะเห็นได้ว่านะครับตะกอนบริเวณ ใกล้ๆสันเขากลางมหาสมุทรนี้นะครับจะมี ความหนาน้อยมากนะครับแล้วก็ความหนาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อยิ่งห่างจากสันเขากลางมหาสมุทรไปนะครับ ซึ่งถามว่านะครับเขาแปลความอย่างไรนะครับจริงๆแล้วตาม concept ของการตกสะสมตัวของตะกอนนะครับบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรนะครับก็ค่อนข้างที่จะ น้ำค่อนข้างจะนิ่งนะครับถึงแม้ว่าจะมีพายุอะไรกลางมหาสมุทรแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้น้ำใต้มหาสมุทรที่ระดับความลึกนึงเนี่ยปั่นป่วนได้เลยนะครับดังนั้นการสะสมตัวของตะกอนนะครับที่อยู่บริเวณกลางมหาสมุทรนี้นะครับจึงเป็นการสะสมตัวที่แบบค่อยเป็นค่อยไปมากๆนะครับแล้วก็นะครับ ตกสะสมตัวด้วยอัตราการสะสมตัวที่ คงที่แน่นอนนะครับในทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะแถวที่ราบทะเลลึกนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เราเห็นว่ายิ่งห่างจากสันเขาไป ตะกอนก็ยิ่งหนาขึ้นในขณะที่บริเวณใกล้สันเขากลางมหาสมุทรตะกอนบางนะครับ ทั้ง3คนได้แปลความว่าน่าจะเป็นเพราะนะครับ บริเวณห่างออกจากสันกลางเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนจึงมีเวลารับตะกอนก่อนในขณะที่บริเวณสันกลางเนี่ยเกิดขึ้นมาหลังจึงมีเวลารับตะกอนแค่สั้นๆนะครับจึงทำให้ตะกอนไม่ได้หนามากนะครับอันนี้ก็คือแนวคิดมอร์เล่ไวแมทธิวอันแรกนะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือการลำดับฟอสซิลนะครับหรือว่าซากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตะกอนเองนะครับเขาพบว่าซากสิ่งมีชีวิตเนี่ยสัมพันธ์กันมากนะครับ ฟอสซิลที่อยู่ในช่วงชีวิตหนึ่งนะครับก็จะตกสะสมอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับของสันกลางมหาสมุทรนะครับในแต่ละระยะห่างจากสันกลางมหาสมุทรซึ่งสมมาตรและสัมพันธ์กันนะครับนอกจากนี้นะครับ อายุนะครับของหินบาซอลต์นะครับ ที่นำไปกำหนดอายุนะครับด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์พบว่านะครับ บริเวณสันเขากลางมหาสมุทรนะครับก็คือแมกมาเพิ่งเย็นตัวนะครับอายุ0ปีนะครับในขณะที่ยิ่งห่างจากสันเขากลางมหาสมุทรไปทั้งสองฝั่งนะครับ อายุของหินบาซอลต์เนี่ยก็จะแก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็สมมาตรกันทั้งสองฝั่งของสันเขากลางมหาสมุทรนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพแสดง การกระจายตัวของอายุของหินบะซอลต์นะครับจะเห็นว่าแถบสีแดงก็คือ หินบะซอลต์อายุอ่อนในขณะที่แถบสีเหลืองหรือว่าสีฟ้าก็จะเป็นแถบอายุของหินบะซอลต์แก่ๆนะครับจะเห็นได้ว่านะครับความสัมพันธ์นี้นะครับบริเวณอ่อนๆก็จะอยู่ตามสันเขากลางมหาสมุทรแล้วก็ยิ่งแก่ออกไปจากสันเขานะครับผม อีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของ ค่าสนามแม่เหล็กที่ถูกบันทึกไว้ในหินในแต่ละช่วงเวลานะครับ ผมจะบอกว่า จริงๆผมอธิบายในช่วงของเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกแล้วนะครับซึ่งจริงๆสนามแม่เหล็กโลกปัจจุบันนี้นะครับ เส้นแรงแม่เหล็กวิ่งจากขั้วโลกใต้ไปขั้วโลกเหนือนะครับสนามแม่เหล็กโลกเกิดจากการเคลื่อนที่หรือว่า circulation ของ วัสดุที่อยู่ในแก่นโลกชั้นนอกนะครับนักวิทยาศาสตร์เชื่ออย่างนั้นนะครับในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็แก่นโลกชั้นนอกมี องค์ประกอบของแร่เหล็กสูงทำให้มีโอกาสสร้างสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันสนามแม่เหล็กวิ่งจากขั้วโลกเหนือ วิ่งออกจากโลกเนี่ยทางขั้วโลกใต้แล้วก็กลับเข้าไปในโลกทางขั้วโลกเหนืออีกทีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนักวิทยาศาสตร์พบแล้วนะครับว่าตลอดระยะเวลา 4,600 ล้านปีที่ผ่านมานะครับสนามแม่เหล็กโลกมีการกลับไปกลับมาเป็นร้อยๆพันๆครั้งนะครับวิ่งจากเหนือไปใต้วิ่งจากใต้ไปเหนือวิ่งจากเหนือไปใต้วิ่งจากใต้ไปเหนือสลับกันตลอดเวลานะครับแล้วการสลับกันไม่ใช่เป็นการสลับ 1 0 1 1010 นะครับแต่เป็นการสลับแบบคล้ายๆบาร์โค้ดนะครับมีหนาบ้างแถบบางบางบ้างแถบทึบบ้างนะครับดังนั้นนะครับพอเอาหินบะซอที่บริเวณสันเขากลางมหาสมุทรมาพิจารณานะครับสิ่งที่เขาพบก็คือ สนามแม่เหล็กโลกมีการกลับขั้วจริงแล้วก็ถ้าพับตรงกลางสันเขากลางมหาสมุทรนะครับ พับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะพบว่าการกระจายตัวของแถบบาร์โค้ดเนี่ยสมมาตรกันทั้งสองฝั่งเขาของมหาสมุทรนะครับนี่ก็เลยเป็นหลักฐานที่บอกว่าเฮ้ยนะครับ แนวคิด Seafloor Splitting ของ Harry Hess เนี่ยน่าจะเป็นจริงนะครับเพราะว่ามีการเกิดของมหาสมุทรใหม่จริงๆนะครับแล้วก็ ถ้า Seafloor Splitting เป็นจริงนะครับแนวคิดของ Continental Drift หรือว่าการเคลื่อนที่ทวีปเคลื่อนเนี่ยของ Alfred Wegener ก็น่าจะเป็นจริงนะครับท้ายที่สุดนะครับวิลเลียมเจสันมอร์แกนนะครับในปี 2508 นะครับก็เลย ประมวลผลทั้ง 3 แนวคิดไม่ว่าจะเป็น Continental Drift Seafloor Splitting Wild Matthew Morley นะครับทั้ง 3 อันนะครับแล้วก็ขมวด องค์ความรู้นะครับแล้วก็สรุปว่าตั้ง ทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีธรณีแปรสัณฐานนะครับหรือว่า Geotectonic โดย keyword สั้นๆที่บอกเกี่ยวกับทฤษฎีธรณีแปรสัณฐานก็คือ ธรณีภาคหรือว่าส่วนของเปลือกโลกนี้นะครับลอยอยู่บนชั้นฐานธรณีภาคหรือว่า asthenosphere ซึ่งก็เป็นส่วนของ mantle นะครับเคลื่อนที่ไปนะครับแตกเป็นแผ่นๆแล้วก็เคลื่อนที่ไปตามกระบวนการทางธรณีแปรสัณฐานซึ่งผลจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคหรือว่าแผ่นเปลือกโลกนั้นนะครับกระทบกระทั่งกันทำให้มีภูมิประเทศนะครับทรัพยากรแล้วก็ภัยพิบัติที่มีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการตั้งทฤษฎีธรณีแปรสัณฐานและถูกยอมรับไปทั่วโลกในปัจจุบันนะครับ โอเคนะครับสำหรับบทนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบแค่นี้นะครับในคลิปหน้าผมจะอธิบายในเรื่องของหลักฐานการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกแล้วก็แผ่นเปลือกโลกต่างๆนะครับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ